ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอ ทะทรงเป็นจอมทัพไทย มิ่งขวัญเหล่าทหาร จงรักภักดีอย่างยืนนาน เพื่อราชวงศ์จักรี ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ ใต้ร่มพระบารมี กองทัพไทยสดุดี ถวายพระเกียรติด้วยชีวิน ทะทรงนำความร่มเย็น ความรักให้แผ่นดิน พ่อเดินก้าวไปทั่วทุกทิน พลิกฟื้นเป็นแผ่นดินทอง เจ็ดสิบปีที่พ่อทรงงาน ให้บ้านเมืองของเราเรืองรอง ประชาทั่วโลกแซ่สอง ในหลวงรัชกาลที่เก้า พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ต่อไปด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอ ที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ ขอสัญญาจะเป็นคนดีของแผ่นดิน เพื่อประเทศไทยดำรง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดินหน้าประเทศไทยตอนมติคณะรัฐมนตรีฉบับประชาชนนะครับ วันนี้แม่บรรยากาศที่เห็นข้างหลังนะท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
มันช่างสวยสดงดงามอลังการจริงๆเลยนะครับ
อย่าคิดว่าเป็นเมืองนอกนะคะแต่นี่คือทำเนียบรัฐบาลนะคะ
โอ้โห ครับ
ตึกข้างหลังนี่ตึกอะไรคะคุณกำภู
อีกมุมหนึ่งนะฮะก็คือตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับนั่งทำงานนั่นแหละฮะเห็นไหมตึกไทยคู่ฟ้า
อืม ค่ะ
เนี่ยในรอบๆทำเนียบรัฐบาลนี่มีมุมที่สวยงามเยอะนะคุณรัชนี
แล้วคุณผู้ชมก็ชอบด้วยนะคะ ทุกครั้งที่เราย้ายจุดนะคะ
ครับ เอ
ในการถ่ายทำรายการนะคะก็ขอบคุณด้วยที่
อ ครับ
feedback กลับมานะคะ
ครับผมอ้าววันนี้นะครับก่อนประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับก็มีคณะบุคคลต่างๆเข้าพบท่านนายกเช่นเคยนะครับวันนี้คณะแรกชุดแรกนะครับเป็นคณะไหนฮะ
ค่ะ ค่ะเป็นคณะของรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมวัฒนธรรมนะคะ
ครับ
ก็นำคณะเข้าพบ เพราะว่า ในสัปดาห์นะสัปดาห์หน้าเนี่ยนะคะก็
สัปดาห์นี้แหละคุณรัชนี
สัปดาห์นี้เลยใช่ไหม
สัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่เจ็ดเป็นต้นไปถึงสิบเอ็ดนี่นะครับจะเขาจัดงานสัปดาห์มาฆบูชา
เจ็ด อ่า ค่ะ
ซึ่งจัดทั่วประเทศนะครับในกรุงเทพก็จัดที่สวนลุมพินี
อืม
ซึ่งก็จะมีกิจกรรมมากมายทำบุญตักบาตรนะครับมีการร้องเพลงมาฆบูชามีการสวดโอเอวิหารรายนักเรียนนะครับมากมายเลยนะฮะ
ค่ะ
นี่แหละครับก็เชิญชวนท่านนายกไปทำบุญท่านนายกก็บอกว่าท่านนายกก็ทำบุญตักบาตรเป็นประจำวัดใกล้บ้าน
อ๋อ
และนี่เป็นภาพอีกอันหนึ่งนะครับ ท่านรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการนะครับนำคณะนักเรียนทั้งสังกัดสพทและก็สังกัด สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการเอกชนนะครับที่มีความเป็นเลิศสามด้านนะคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษแล้วก็กีฬาเข้าพบท่านนายกนะครับนี่ท่านนายกตั้งคำถามคณิตศาสตร์ให้เด็กๆช่วยกันตอบนะเด็กกลุ่มนี้เก่งมากนะคุณรัชนี
อืม
เออเก่งมาก
แหมมีชูป้ายด้วยนะคะ We love Uncle ตู่
นี่แหละครับ แล้วมีเด็กๆที่ชนะเลิศนี่หลายคนนะท่านนายกนี่ถามเลยเด็กบอกว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรมีเด็กคนหนึ่งฮะ
<laughs> ค่ะ ตอบว่า
บอกว่าโตขึ้นอยากเป็นครูโอ้ท่านนายกนี่ขอจับมือเลยนะ
เออเออเออ
คนเก่งๆต้องเป็นครู
นี่
เออท่านบอกว่าเด็กเก่งครูดีมีคุณภาพชาติพัฒนานี่
แม่
นะฮะ
นะจริงๆแล้วน้องๆมีศักยภาพกันนะหลายคนคือมีตั้งแต่ระดับอนุบาลไปจนถึงระดับมัธยมนะคะ
ครับ ฮะ นี่แหละครับนี่ด้านกีฬาก็มานะครับความเอ่อสามารถและปรากฏว่าท่านนายกกำลังจะขึ้นประชุมครม.อู้เด็กกรูกันฮะ
มาทำอะไร
มาขอลายเซ็นครับเล็กๆ
อ๋อเหรอ
ยายไหมไหมน้องยายไหมนี่เขาเก่งมากนะแล้วนี่เด็กๆเด็กๆขอโอ้โห
เออ ค่ะ โอ้ยมีอะไรมาให้เซ็นเซ็นจนหมดจนครบทุกคนเลย
ครับ คือ ท่านนายกเนี่ยท่านชอบเด็กๆนะท่านชอบจะส่งเสริมยิ่งเด็กเก่งเด็กอะไรนี่นะฮะท่านยิ่งชอบนะครับแล้วอยากจะส่งเสริมเด็กๆบอกว่าอยากให้
ค่ะ ค่ะ
มีการขยายการศึกษาเนี่ยนะครับให้มีความเก่งไปทั่วประเทศ
ค่ะ
เด็กๆทั่วประเทศเก่งเหมือนกันหมดเลย
อืม ค่ะอ่ะ
นะฮะยิ่งจะส่งเสริมหนักขึ้นนะฮะ
นะคะอย่างวันนี้เนี่ยนะคะมีเด็กเก่งคนหนึ่งมาไกลมากเลยนะคะมาจากทางเหนือพูดเลยเจ้า
นี่ ครับ ใครใคร
น้องใยไหม
เอายายไหมตัวเล็กๆเมื่อสักครู่ยังอยู่เหรอ
อ่ามายังอยู่ยังไม่กลับค่ะเชิญเชิญเชิญค่ะอุ้ย
ยังไม่กลับบ้านเหรอ อ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมเล้
โอ ยมาแล้วยายไหมยายไหมไหนไหนแนะนำตัวเองหน่อยลูกยายไหมแนะนำตัวเองหน่อยลูก
ยนี่
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเวเปมิกาเสียงหาย ชื่อเล่นชื่อน้องยายไหมค่ะ อยู่ชั้นอนุบาลสามโรงเรียนอนุบาลบ้านรักเด็กตำบลเวียงกาหลงอำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงรายค่ะ
โอ้โห
เชียงรายเจ้าโอ้โห
แล้วมีความสามารถหลายด้านมากเลยนะคะด้านคณิตศาสตร์นะคะหนูร้องเพลงได้ไหมคะลูกร้องเพลงได้เห็นไหม
น้องยายไหม เออ ครับ นี่รู้จักไหมรู้จักไหมรู้จักว่าใครไหมเนี่ยพี่กัมพู
เฮ้ยอย่างคุณนี่ต้อง
อันนั้นป้ารัชนี
อืมคุณต้องตาแล้วตากัมพู
ทำไม ตาอะไรเอาเมื่อเช้าได้พบท่านนายกเปล่า ท่านนายกชื่ออะไร
ลุงอะไรคะ
ลุงตู่
ลุงตู่เห็นไหมเรียกนายกลุงตู่ก็ต้องเรียกพี่กัมพู
ลุงโต โอ้โห
ถูกไหม
แม
อ่าใช่ไหม
่ เดี๋ยวเด็กสับสนเออ
สับสนอะไรเราคุณรัชนี
เอาอย่างนี้ดีกว่าเก่งด้านนับเลขใช่ไหมคะลูก
เออ
ค่ะ
ด้านนับเลขแข่งกับลุงกัมพูไหม
อืม
น
อ่ะโถมาเลยมาเลย
ี่ รับท้า
มาเลยเรื่องโถเอ้ยผมฝึกตั้งแต่เด็กๆแล้ว
เอาอย่างนี้เดี๋ยวถามลุงก่อนแล้วกันเอาคุณนับนะแล้วจะบอกให้บวกเลขง่ายๆเลยหลักเดียว
มา อ่า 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 อ่าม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 าโถ
อ่ะ หนึ่งบวกห้า
มา
บวกหนึ่ง
อ่า
บวกสอง
อืม
ลบสาม
อืม
ลบหนึ่ง
อืม
ลบห้า บวกหนึ่งบวกสามลบสองคุณลำพูตอบค่ะเท่าไหร่คะ
ไม่คุณถามเยอะอย่างนี้ละใครจะตอบได้เราเอาทีละตัวดิ
โอ้ยเท่าไหร่น้องยายไหมคะ
โอ้
สอง
เฮ้ย
ถูกต้องค่ะเฮ้ยเดี๋ยว
ไหนได้เตรียมกันมาเปล่าเตรียมกันมาทำไงถึงจะรู้
ไม่ มีอะไรเครื่องคิดเลขข้างหลังเปล่า ไม่มีเครื่องคิดเลขนะ
เอาทำไงอ่ะ
ล้างมือค่ะ
นับมือ
นับมือแล้วเอาไปซ่อนนับข้างหลัง เอ้ยขออีกทีขออีกทีเอาเอาเอาข้างหน้าเลย
เอาแบบนับโชว์นับโชว์เลยลูก
ในในวิธีการที่นับนี่เขาเรียกอะไรฮะ เขาเรียกว่าอะไรวิธีการ
อะไรนะ
สูจินตคณิต
จินตคณิต
จินตคณิต
อ๋อเหรอเขาต้องใช้นับนิ้วใช่ไหมเอาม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 าเอาอีกโจทย์
งั้นเดี๋ยวหนูโชว์นะนับนิ้ว
เอาอีกโจทย์มา
เอาโจทย์ใหม่นะคะ
อ่ามา
สอง
อ่า
บวกสอง
อืม
บวกห้า
อืม
ลบสอง
อืม
ลบหนึ่งบวกสาม ลบหก บวกหนึ่งลบสองลบหนึ่งเซตตอบเลยค่ะ
หนึ่ง
ถูกต้องค่ะ
คือคุณอะไรก็ไม่รู้อ่ะผมยกไม่ทันน่ะ เออ
แต่ยายไหมนี่แบบว่า
เฮ้ยสุดยอดเลยอ่ะ
โอ้นิ้วนี่ช่วยเลยนะคะ
โหนี่เราไปชนะเลิศมาด้วยใช่ไหมลูก
ค่ะ
ได้เหรียญมาเลยอ่ะ
ค่ะ
แล้วได้ข่าวว่านอกจากคณิตจะเก่งมากแล้วนี่มีความสามารถอะไรภาษาต่างประเทศ
ภาษาจีน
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 ร้องเพลงภาษาจีนได้ไหม
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
อ้าขอฟังหน่อยขอฟังหน่อย
เรียนจื้อเล่าหูเรียนจื้อเล่าหู好的乖，好的乖，一只没有耳朵，一只没有尾巴，真奇怪，真奇怪。
อ๋อแปลว่า
อ๋อ
นางสาวเจินกำลังขี่ควายไปโรงเรียน
ไม่ใช่
อ๋อได้ยินดิ
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสัตว์อะไรสักอย่างหนึ่งเป็นตัวอะไรนะลูก
เสือ
เป็นเสือ
อ้าวทำไมได้ยินเป็นเจินขี่ควายเจินขี่ค่วาย
อืม ไม่ใช แม่
โอ้เก่งมากเลยนะฮะเป็นเด็กที่เก่งมากๆเลยโอ้โหวันนี้ขอบคุณน้องยายไหมด้วยนะครับ
ค่ะ
นี่ถ้าไม่กลับนะถ้าไม่กลับเชียงรายนะไปนอนบ้านพี่กัมพูนะ
นั่น
อยากจะเรียนวิชาคิดไอ้ไอ้จินตคณิตน่ะ
จินตคณิตนับนิ้วเนี่ยนะคะ
อู้คิดเลขเก่งมากเลยอ่ะ
เออ
โอ้โห
เอาขอบคุณมากเลยค่ะ
สุดยอดเลยขอบคุณขอบคุณน้องยายไหมไปทางโน้นก่อนนะลูก
เดี๋ยวไปพักก่อนนะคะโอ้น่ารักมากค่ะ
โอ้โห ครับอยู่เชียงรายเดี๋ยวตามไป
ฮะ
โอ้ยเดี๋ยวตามไป
ตามไปเลยเหรอ
เออได้ข่าวว่ามีน้าสาว
น้ายังไม่แต่งงานด้วย
เอ้ยได้ข่าวว่ามีน้าสาว
น้าโสดน้าโสด
เออเดี๋ยวไปสมัครเป็นน้า
เผื่อจะได้ออกมาเป็นแบบน้องยายไหมนะคะ
อืมฮะ
ค่ะ
อ้าววันนี้ที่ประชุมครม.ครับคุณรัชนีฮะ
แหมวันนี้นะคะ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ ก็ รับสนองนะคะพระบรมราชโองการนะคะเนื่องจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมกำหนดให้วันที่ห้าธันวาคมของทุกปีเป็นวันสำคัญของชาติไทย
ครับ
ดังนี้นะคะอันที่หนึ่งก็คือเป็นวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
อืม ครับ
วันที่สองก็คือห้าธันวาคมให้เป็นวันชาติด้วย
อืม
และก็ยังกำหนดให้เป็นวันพ่อแห่งชาติมีความสำคัญเลยใช่ค่ะ
โอ้สามวันสำคัญ คณะรัฐมนตรีก็กำหนดให้เป็นวันหยุดราชการด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับเป็นวันหยุดราชการด้วยนะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญมากนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ้าวใครที่ลุ้นอยู่นะครับก็ชัดเจนเรียบร้อยแล้วนะครับเอาละครับมาตรการอีกมาตรการหนึ่งวันนี้เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคุณรัชนีนะ
ค่ะ นะคะ
เอ่อก็คือมาตรการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
โอ้ก่อนหน้านั้นก็มีเรื่องของการลดหย่อนภาษีสำหรับเงินบริจาค
นะฮะ อ่า
ลดหย่อนภาษีสำหรับเงินที่ไปซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมรถนะคะ
ครับ
อันนี้มีมาตรการใหม่ออกมาอีก
อันนี้เป็นมาตรการนะครับที่ครม.ให้ความเห็นชอบหลักเกณฑ์แล้วก็เงื่อนไขรวมทั้งสิ้นนะฮะห้าโครงการนะครับวงเงินรวมทั้งหมดนี่ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทผ่านสามธนาคาร
มีธกสมีออมสิน
ธนาคารธกสนะครับธกสเป็นสินเชื่อเพื่อช่วยค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน
อ่า ค่ะ
นะฮะค่าใช้จ่ายฉุกเฉินเนี่ยให้กู้ไม่เกินรายละ ห้าหมื่น บาทนะครับกู้สามปีดอกเบี้ยหกเดือนแรก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โอ
โอ้ก็คือไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยไปหกเดือนนะคะ
้ อ่าอันนี้มาตรการที่หนึ่งมาตรการที่สองสินเชื่อฟื้นฟูการผลิตให้กับเกษตรกรที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับอันนี้เนี่ยให้กู้นะฮะรายละไม่เกิน สามแสน บาทนะครับแล้วก็ ระยะเวลากู้สิบปี
อืม
นะระยะเวลากู้สิบปีนะครับ
ค่ะดอกเบี้ยปีที่หนึ่งถึงสี่เนี่ยรัฐบาลก็ชดเชยให้ สามเปอร์เซ็นต์ก็เท่ากับว่าท่านได้จ่ายแค่
ครับ
สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ
อืม อ้าวอ้าวผ่านธนาคารออมสินบ้างก็มีสินเชื่อประชารัฐเพื่อประชาชนนะครับ
ค่ะ
อันนี้สินเชื่อรายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะฮะ
ค่ะ
และเวลากู้ห้าปีดอกเบี้ยปีที่หนึ่ง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จากนั้นร้อยละหนึ่งต่อเดือน
อืม
นะครับ
อันนี้คือคนที่ไม่ใช่เกษตรกรก็ไปกู้ผ่านออมสินนะคะก็สามารถยื่นขอได้
อ่า ครับ
ภายใน สามสิบเอ็ด ธันวาคมปีนี้คือตลอดทั้งปีเลยนะคะสำหรับผู้ที่ประสบภัยนะคะน้ำท่วม
อืมครับ อ้าวแล้วก็มีสินเชื่อเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของ เอส เอ็ม อี ด้วยนะฮะอันนี้ในส่วนของธนาคารออมสินนะอ่าลูกค้าเดิมของธนาคาร
ค่ะ
ที่เป็น เอส เอ็ม อี นะครับนี่นะฮะไม่มีหนี้ค้างชำระต่างๆก็ไปขอใช้บริการได้นะครับสูงสุดรายละไม่เกินห้าล้านบาทนะครับสำหรับเอส
ค่ะ โอ้
เอ็ม อี นะ
ก็ให้เยอะนะคะ
อ่าครับ
ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นลูกค้าธนาคาร เอส เอ็ม อี Bank นะคะหรือว่าธนาคารวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยเนี่ยนะคะเขาก็มีวงเงินช่วยเหมือนกันนะคะ
ครับ อืม
ธุรกิจไหนที่ถูกน้ำท่วมนะคะก็สามารถไปกู้ได้รายละไม่เกิน สิบห้า ล้านบาทระยะเวลากู้ เจ็ด ปีนะคะดอกเบี้ยปีที่หนึ่งถึงปีที่สามร้อยละสามค่ะ
ครับ
ปีที่สี่ถึงปีที่เจ็ดก็ตามที่ธนาคารกำหนดนะคะ
อ่านี่นะฮะอ้าวอีกเรื่องหนึ่งนะครับครม.ก็ ให้ความเห็นชอบนะครับโครงการพักชำระหนี้เงินต้น
ค่ะ
และลดดอกเบี้ยให้เกษตรกรที่ประสบภัยน้ำท่วมด้วยนะฮะ
อันนี้รออยู่เลย
อันนี้ที่เป็นลูกค้าธกสโดยตรงเลยนะครับ
คือเป็นหนี้ธกสอยู่แล้วเนี่ยนะคะจะได้สบายใจนะคะว่าธกสจะยังไม่ทวงหนี้ในช่วงนี้เขาพักให้
อ่า ครับ ก็มีมีสองมาตรการใหญ่ๆนะครับอันแรกก็คือขยายระยะเวลาการชำระคืนเงินต้นออกไปสองปี
ค่ะ อืม
คือพูดง่ายๆว่าสองปีเนี่ยไม่ต้องชำระคืนเงินต้น
อืม
เพราะว่าท่านเดือดร้อนเรื่องน้ำท่วมได้รับความเสียหาย
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันที่สองนะฮะอันที่สองลดดอกเบี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่เป็นหนี้ เอ็น พี แอล หรือหนี้ไม่ไม่ก่อให้เกิดรายได้
อืม
หรือไม่เป็นหนี้ เอ็น พี แอล ก็ตาม
ค่ะ
งดคิดดอกเบี้ยเนี่ยสองปี
โอ้
นะงดคิดดอกเบี้ยสองปีนะครับอันนี้เฉพาะส่วนเงินต้นที่ไม่เกิน
ค่ะ
สามแสน บาทนะฮะถ้าสมมติว่าเกิน
อืม
สามแสน บาทอ้าวก็ว่ากันไปก็มีการคิดดอกเบี้ย
ค่ะ อ่านี่
อ่า
มาตรการล่าสุดเลยนะคะที่อนุมัติวันนี้ค่ะส่วนมาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยวคือประเทศไทยรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยนะคะก็ถือเป็นรายได้หลักเหมือนกันนะคะอันดับต้นๆเลยเพราะฉะนั้นนะคะก่อนหน้านั้นเนี่ยคณะรัฐมนตรีเขามีมาตรการยกเว้นค่าวีซ่าหรือว่าลดค่าวีซ่าให้อยู่แล้วเป็นเวลาสามเดือนซึ่งจะสิ้นสุดเดือนกุมภาพันธ์นี้
ครับ อืม ครับ อ่า ครับ
วันนี้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้ขยายออกไปอีกค่ะอีกหกเดือนนะคะจนถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมค่ะมีประเทศเพิ่มเข้ามาอีกนะคะจากสิบเก้าประเทศเพิ่มเป็นยี่สิบเอ็ดประเทศ
อืม อ๋อ
เอาอย่างเช่นนะคะจีนอินเดียซึ่งมาเยอะมากนะคะไต้หวันก็มาเมืองไทยเยอะ
ครับ
นอกจากนั้นก็มีเอธิโอเปียรัสเวีย
อืม
มาลดีฟอย่างเงี้ยก็มานะคะโรมาเนียนะคะบัลแกเรียและมีประเทศใหม่คือปาปัวนิวกินีและเกาะฟิจิด้วยนะคะที่เดินทางมาเที่ยวบ้านเรา
ครับ อ่า ครับ อันนี้พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเผื่อว่านักท่องเที่ยวนะครับไปเอ่ออะไรฮะลงตราที่สถานทูตหรือว่าสถานกงสุล เขายกเว้นให้เลย ไม่ต้องจ่าย
ที่สถานกงสุลไทย
หนึ่งพันบาท
ในต่างประเทศที่เขาจะมาอืม
ในต่างประเทศนะฮะบินเบิร์ดมาอันนี้ไม่ต้องจ่าย
ก็ดึงดูดเขานะเออ
เออแต่ถ้าบินมาแล้วมาจ่ายที่ตมนะครับ
ค่ะ
จะเท่าไหร่ก็แล้วแต่
ค่ะ
อัตราจะต่างกันนี่นะฮะ
ค่ะ
ลดให้ หนึ่งพัน บาท
ว้าว
นะเพื่อที่จะสร้างแรงจูงใจให้นักท่องเที่ยวเพราะว่ามาตรการนี้พอออกไปคราวที่แล้วคุณรัชนี
ค่ะ ค่ะ เป็นไงคะ
ปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นตัวเลขเพิ่มขึ้นนี่ค่อนข้างชัดเจนมาก
อืม
นะครับเอ่อเดือนธันวาคมปีห้าแปดนะฮะเพิ่ม สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถือว่าโอเคนะครับแสดงว่ามาตรการนี้ได้ผลนะครับก็ขยายเวลาออกไปอีกหกเดือนอย่างนี้เป็นต้นนะ
ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ อ่านะคะ
อ่า
ก็เป็นมาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะอีกเรื่องหนึ่งค่ะแหมมาตรการดึงดูดใจให้กับคนเก่งคนที่มีความสามารถนะคะได้มาเป็นพนักงานข้าราชการ
ครับ อ๋อสมัยก่อนนะครับ
เออ
ก็จะมีปัญหาเรื่องข้าราชการทวีความสามารถหน่อยเอกชนดูดดูดดูดไปหมดเลยนะฮะ
ดูดด้วยเงินที่มันเยอะๆอ่ะ
เออ ดูดไปหมด
ใครจะไม่ไปใช่ไหมในความเป็นจริงนะคะ
นี่ อันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็เลยมอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับท่านรองนายกวิษณุกพไปคิดกันว่าจะหาวิธีการดึงเอาบุคลากรที่สำคัญสำคัญมีความสามารถเนี่ยนะเข้ามาใช้งานราชการได้ยังไงใช่ไหม
อืม ค่ะ กลุ่มไหนบ้างใช่ไหมคะใครบ้างที่คิดว่าน่าจะดึงเข้ามาก็คนที่
ใช่ครับ อืม
มี ความสามารถทางด้านเทคโนโลยีบ้างก็นะคะปัญญาประดิษฐ์ชนะการแข่งขันฝีมือแรงงานอะไรพวกนี้นะคะด้านกีฬาก็ได้นะ
ครับ อ่า มีความ ใช่ครับมีความสามารถพิเศษไปแข่งขันนานาชาติมาเก่งนะครับระดับสากลยอมรับอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะก็สามารถที่จะจ้างเข้ามาด้วยอัตราค่าตอบแทนที่สูงยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเผื่อว่าเป็นกรณีแบบโอ้นานาชาติเลยนะเคยไปทำงานองค์การแบบระดับนานาชาตินะ
ค่ะ อืม ค่ะ เช่น World Bank NASA อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ เนี่ยฮะก็กำหนดค่าตอบแทนไม่เกิน สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน อันนี้
โอ
เห็นไหมสูงไหม้ แล้วถ้าเป็นระดับในประเทศนะครับแต่ว่ามีความสามารถสูงมากนะฮะ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน นะครับท่านผู้ชมฮะ
อืม ค่ะ
แล้วเป็นความสามารถแต่ว่าระดับทั่วไปนะฮะ
ค่ะ
เช่นว่าเออเป็นเออเป็นผู้บริหารบริษัทเอกชนที่มีความเก่งความสามารถอะไรก็แล้วแต่นะอันนี้ก็แสนเก้าพันบาทอย่างนี้เป็นต้นเป็นค่าตอบแทนที่จะดึงเขาให้มาทำงานรับใช้ราชการต่อไปราชการจำเป็นต้องมีคนเก่งนะคุณรัชนีครับ
ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ
นี่ฮะ
เออนะคะก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะคะแล้วคนที่อาจจะเป็นข้าราชการที่เคยเก่งๆแต่ว่าแหมเกษียณอายุไปนะคะหรือว่าเป็นอดีตท่านทูตอะไรอย่างเงี้ยมีประสบการณ์มายาวนานนี่ก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะคะ
อ่า ครับ อ่า ครับนี่นะฮะแล้วก็กลุ่มงานเชี่ยวชาญเฉพาะนะครับขั้นต่ำก็ สามหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ขั้นสูงเนี่ย หกหมื่นแปดพันสามร้อย อันนี้ก็นะครับเพื่อที่จะดึงดูดนะครับให้คนที่มีความสามารถเนี่ยอยู่ทำงานราชการนะครับ
อืม
รับใช้ประชาชนต่อไปเหมือนที่ท่านนายกบอกนะฮะเป็นราชการเป็นนักการเมืองต้องมารับใช้ประชาชนนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเป็นเจ้านายประชาชนไม่ใช่นะ
ค่ะเออ
เออถ้ามาเป็นเจ้านายประชาชนไม่ได้
ค่ะ
นะฮะต้องรับใช้ประชาชนเขาเรียกว่าข้าราชการใช่ไหืมฮะอ่า
อ ม เอาละช่วงท้ายแล้วนะคะ
ครับช่วงท้ายไขคำท่านผู้ชมฮะอุตสาหกรรมเป้าหมายท่านนายกพูดบ่อย
เออ
นะฮะรัฐบาลที่ใช้คำนี้บ่อยเพราะอะไรรู้ไหมประเทศไทยจะเดินหน้าต่อไปได้มันก็ต้องมีอุตสาหกรรมที่เป็นเป้าหมายว่าส่งเสริมสนับสนุนอะไร
อืม ค่ะ
มีห้ากลุ่มด้วยกันนะครับอุตสาหกรรมเป้าหมายก็คือกลุ่มอาหารเกษตรเทคโนโลยีชีวภาพนะฮะ
อืม
สาธารณสุขสุขภาพเทคโนโลยีการแพทย์เครื่องมืออุปกรณ์อัจฉริยะหุ่นยนต์ระบบเครื่องกลที่ใช้อิเล็กทรอนิกส์ควบคุมดิจิตอลนะครับเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตนะที่เชื่อมต่อกับ แล้วก็การบังคับอุปกรณ์ต่างๆปัญญาประดิษฐ์เทคโนโลยีสมองกลทั้งหลาย
อืม ค่ะ
รวมทั้งอุตสาหกรรมการสร้างสรรค์วัฒนธรรมและบริการที่มีคุณภาพสูง
ก็ต้องบอกว่าอุตสาหกรรมเหล่านี้แหละที่จะนำพาประเทศไทยไปสู่ไทยแลนด์
อันนี้ ครับ
สี่จุดศูนย์ นะคะเกิดการพัฒนาและก็เกิดการขับเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วนะคะ
อ่า ครับก็มีความจำเป็นนะฮะเรื่องของ Thailand สี่จุดศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นการเดินหน้าของประเทศไทยนะครับจะต้องมีแผนนะฮะอย่างที่ท่านนายกพยายามจะทำแผน
ค่ะ
ยี่สิบ ปี หรือว่าแผนอนาคตของประเทศไทยจะไปถึงจุดไหนยังไงนะครับ
อ่า
ก็จะต้องเดินไปตามแผนแนวนั้นอุตสาหกรรมเป้าหมายก็จะต้องมีเอาละครับวันนี้ครบถ้วนนะฮะท่านผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะฮะก็วันอังคารหน้าก็มาพบกันใหม่แบบนี้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะมาไปแล้วนะคะวันนี้ค่ะ
อ้าว ก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะฮะลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พระองค์สถิตในหัวใจ